สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยค่ะ คือสิ่งที่ขับเคลื่อนเอ่ออุปกรณ์ต่างๆ รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยตั้งแต่พัดลมในบ้านเราแอร์เครื่องซักผ้า ไปจนถึงเครื่องจักรใหญ่ ๆ ในโรงงานเลยค่ะ นั่นก็คือมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง เราพอดีมีชุดข้อมูลมาค่ะ เหมือนเป็นเอ่อคู่มือหรือชุดคำถามคำตอบเลย ที่เน้นเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ หรือที่เราเรียกกันว่า AC Motor โดยเฉพาะเลยนะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ จะมาลองกลั่นเอาเฉพาะส่วนที่เอ่อสำคัญสำคัญออกมาทำความเข้าใจกันว่าเจ้า AC Motor เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไร มีอะไรอยู่ข้างในทำงานยังไง แล้วทำไมมันมีหลายแบบจังเขาเอาไปใช้งานต่างกันยังไงบ้างอะค่ะ
ใช่ครับ คือเนื้อหาที่ได้มานี้ก็ครอบคลุมตั้งแต่เอ่อหลักการพื้นฐานมาก ๆ ไปจนถึงรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเทคนิคเหมือนกันนะครับ การที่เรามากลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญออกมา ก็น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ดีขึ้นรับว่าอะไรคือสิ่งที่ควรรู้จริง ๆ เกี่ยวกับเจ้ามอเตอร์ เอ ซี นี่แหละครับ
งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เอาคำถามง่ายสุดๆก่อนเลยค่ะ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยหน้าที่หลักๆ ของมันคืออะไรคะ
ครับ หน้าที่หลักจริง ๆ เลย ก็คือการแปลงพลังงานครับ แปลงจากพลังงานไฟฟ้าที่เราจ่ายเข้าไปเนี่ย ให้กลายเป็นพลังงานกล
พลังงานกลก็คือการหมุน
ใช่ครับ การหมุน การเคลื่อนที่ หรือว่าแรงบิดที่เราจะเอาไปใช้งานต่อ อย่างเอาไปหมุนใบพัด หมุนปั๊ม อะไรแบบนี้แหละครับ มันจะตรงกันข้ามกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือ generator อันนั้นเขาเปลี่ยนการหมุนเป็นไฟฟ้า แต่มอเตอร์นี่คือเอาไฟฟ้ามาทำให้เกิดการหมุน
อ๋อ ค่ะค่ะ แปลงไฟเป็นการหมุน แล้วเอ่อมันทำได้ยังไงคะ เกี่ยวกับแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หลักการพื้นฐานเลยคือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไฟฟ้ากับแม่เหล็กนี่แหละครับ คือเมื่อมีเส้นลวดตัวนำเนี่ยเคลื่อนที่ตัดผ่านสนามแม่เหล็ก หรือกลับกัน คือสนามแม่เหล็กเคลื่อนที่ผ่านเส้นลวด มันจะทำให้เกิดไฟฟ้าขึ้นมาได้ อันนี้คือหลักของ generator ส่วนมอเตอร์เนี่ยก็ใช้หลักการคล้ายๆกันแต่กลับทาง คือเราป้อนไฟฟ้าเข้าไปในขดลวดที่มันวางอยู่ในสนามแม่เหล็กอยู่แล้ว พอมีกระแสไหลในขดลวด มันก็จะเกิดแรงขึ้นมา ผลักให้ขดลวดนั้นมันเคลื่อนที่หรือว่าหมุนได้นั่นเองครับ
อืม พอเห็นภาพหลักการคร่าวๆแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวมอเตอร์จริง ๆ บ้าง ข้างในมันมีชิ้นส่วนอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างคะ ที่ทำให้มันหมุนได้แบบนี้
ถ้าเราผ่ามอเตอร์ออกมาดูนะครับ จะเห็นส่วนประกอบหลักๆ อยู่ สอง ส่วนใหญ่ ๆ เลย คือส่วนที่มันอยู่กับที่ กับส่วนที่มันหมุนได้
ส่วนที่หมุนได้ก็น่าจะเป็นตัวที่ส่งกำลังออกไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนที่หมุนได้เนี่ยเราเรียกว่าโรเตอร์ มันจะมีแกนหรือว่าเพลาต่อออกมาข้างนอก เพื่อเอาแรงหมุนที่เราได้เนี่ยไปขับเคลื่อนอุปกรณ์อื่นๆต่อไป เช่น ไปหมุนใบพัดหรือต่อเข้ากับสายพาน เฟืองอะไรก็ว่าไปครับ
แล้วส่วนที่อยู่กับที่ล่ะคะ
ส่วนที่อยู่กับที่เรียกว่าสเตเตอร์ครับ อันนี้ถึงจะอยู่กับที่นะ แต่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเป็นที่อยู่ของขดลวดหลัก ที่จะทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมาเมื่อเราจ่ายไฟเข้าไป ตัวสเตเตอร์เองเนี่ยเขาก็ออกแบบมาน่าสนใจนะครับ อย่างตัวแกนเหล็กที่เอาไว้พันขดลวดเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เหล็กเป็นแท่งตันๆนะครับ แต่จะใช้แผ่นเหล็กบางๆ ที่เคลือบฉนวนไว้แล้ว ที่เรียกว่าแผ่นลามิเนต เอามาซ้อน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 กันเยอะๆเลย
อ๋อ แผ่นบางๆซ้อนกันเหรอคะ ทำไมต้องทำแบบนั้นคะ ไม่ใช้เหล็กตันไปเลย
อ๋อ อันเนี้ยเป็นเทคนิคครับเพื่อลดการสูญเสียพลังงาน คือการใช้แผ่นบางๆ ซ้อนกันแบบนี้เนี่ย มันช่วยลดกระแสไฟฟ้าเล็กๆ ที่ไม่ต้องการที่มันจะไหลวนอยู่ในแกนเหล็กเองเวลาทำงาน ที่เรียกว่า eddy current นะครับ ซึ่งกระแสไหลวนเนี่ยมันทำให้เกิดความร้อน แล้วก็เป็นการสูญเสียพลังงานไปเปล่าๆ พอใช้แผ่นลามิเนต มันก็ลดตรงนี้ไปได้เยอะทำให้มอเตอร์มีประสิทธิภาพดีขึ้น ไม่ร้อนเกินด้วยครับ แล้วบนแกนเหล็กนี้ก็จะมีร่องๆเอาไว้
ร่อง
ครับ ร่องที่เรียกว่า slots เอาไว้สำหรับพันขดลวดทองแดงที่เราจะป้อนไฟเข้าไปสร้างสนามแม่เหล็กนั่นแหละครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พูดถึงขดลวดแล้ว มอเตอร์ เอ ซี ที่เราคุยกันเนี่ย มันมีกี่ประเภทหลักๆเหรอคะ เห็นมีพูดถึงไฟ หนึ่ง เฟส ไฟ สาม เฟสด้วย
ครับ หลักๆ ก็แบ่งตามระบบไฟที่ใช้เลยครับ ก็จะมีมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง เฟส อันนี้เราก็จะเจอบ่อยในเครื่องใช้ไฟฟ้าตามบ้านทั่วไปเลย เพราะบ้านเราส่วนใหญ่ก็ใช้ไฟระบบ หนึ่ง เฟสกันอยู่แล้ว ที่มีสายไฟ สอง เส้นนะครับ กับอีกแบบก็คือมอเตอร์ไฟฟ้า สาม เฟส อันนี้ส่วนใหญ่จะตัวใหญ่กว่ากำลังสูงกว่า มักจะใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมที่เขามีระบบไฟฟ้า สาม เฟสใช้ อาจจะมี สาม หรือ สี่ สาย ซึ่งมันให้กำลังได้สม่ำเสมอ แล้วก็มากกว่าไฟ หนึ่ง เฟสครับ
และในมอเตอร์ หนึ่ง เฟสที่เราใช้ใช้กันตามบ้านเนี่ยค่ะ ขดลวดมันมีอะไรพิเศษไหมคะ เหมือนเคยได้ยินว่ามันเอ่อสตาร์ตตัวเองไม่ค่อยได้หรืออะไรทำนองนั้น
โอ้ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ ใช่ครับ มอเตอร์หนึ่งเฟสแบบพื้นฐานจริง ๆ เนี่ย มันมีปัญหาเรื่องการเริ่มหมุนนิดหน่อย คือมันต้องการตัวช่วยสตาร์ท ดังนั้นในมอเตอร์หนึ่งเฟสส่วนใหญ่ที่เราใช้กันจริง ๆ เนี่ย มันจะมีขดลวดอยู่ สอง ชุดหลัก ๆ ที่สเตเตอร์ครับ คือขด run running winding อันนี้เป็นขดหลักเลย ที่ทำงานตอนมอเตอร์หมุนได้ความเร็วปกติแล้ว กับอีกชุดหนึ่งคือขด start ครับ ชุดนี้จะออกแบบมาต่างกันนิดหน่อย คือพันด้วยลวดอาจจะเล็กกว่าจำนวนรอบน้อยกว่าเมื่อเทียบกับขด run หน้าที่ของมันคือ ช่วยสร้างแรงบิดเริ่มต้น หรือแรงฉุด ให้มอเตอร์เริ่มหมุนได้ในช่วงแรก พอหมุนไปได้สักพัก มีความเร็วระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะมีกลไกบางอย่างเช่น สวิตช์แรงเหวี่ยง ตัดวงจรของขดสตาร์ทนี้ออกไป ให้เหลือแต่ขด run ทำงานอย่างเดียวครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง คือต้องมีตัวช่วยสตาร์ทเฉพาะช่วงแรก น่าสนใจจังค่ะ แล้วเอ่อมีมอเตอร์ เอ ซี แบบไหนไหมคะ ที่มีขดลวดพันอยู่บนตัวโรเตอร์ด้วย คือส่วนที่หมุนนะคะ ปกติเหมือนจะเคยเห็นแต่อยู่บนสเตเตอร์
ว่า wound rotor motor หรือบางทีก็เรียกว่า slip ring motor ตามลักษณะของมันเลย มอเตอร์แบบนี้เนี่ยโรเตอร์ของมันจะมีขดลวดพันอยู่จริง ๆ ครับ และที่พิเศษคือปลายสายของขดลวดบนโรเตอร์เนี่ยมันจะต่อออกมาข้างนอกตัวมอเตอร์ได้ ผ่านอุปกรณ์พิเศษที่เรียกว่า slip ring
Slip ring
ครับ มันจะเป็นวงแหวนโลหะที่ติดอยู่กับเพลาที่หมุน แล้วก็มีแปรงถ่านแตะสัมผัสอยู่กับวงแหวนนั้นตลอดเวลาทำให้เราสามารถต่อวงจรไฟฟ้าจากภายนอก เข้าไปที่ขดลวดบนโรเตอร์ที่กำลังหมุนอยู่ได้ครับ
โห ต่อสายไฟเข้าโรเตอร์ที่หมุนหมุนได้ด้วยเหรอคะ แล้วเขาต่อเข้าไปทำไมคะ
หลักๆเลยคือ เพื่อให้เราสามารถควบคุมคุณสมบัติของโรเตอร์ได้จากภายนอกครับ ที่นิยมทำกันมากๆก็คือ การต่อความต้านทานเพิ่มเข้าไปในวงจรของขดลวดโรเตอร์ ในช่วงที่เริ่มสตาร์ทมอเตอร์ การเพิ่มความต้านทานแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้มอเตอร์แบบวาล์วโรเตอร์เนี่ยสามารถสร้างแรงบิดตอนเริ่มต้น หรือตอนสตาร์ทได้สูงมากๆเลยครับ แล้วก็ยังช่วยจำกัดกระแสไฟฟ้าตอนสตาร์ทไม่ให้สูงเกินด้วย เหมาะกับงานที่แบบต้องการแรงบิดสูงๆตั้งแต่เริ่มหมุนเลย เช่นพวกเครนยกของหนักๆ หรือเครื่องจักรที่ต้องออกแรงเยอะๆ ตั้งแต่แรก อย่างเครื่องโม่หินอะไรแบบนี้นะครับ พอสตาร์ทเสร็จก็ค่อยๆ ลดความต้านทานลงจนเป็นศูนย์
อืม เข้าใจแล้วค่ะ เป็นมอเตอร์แบบพิเศษสำหรับงานเฉพาะทางจริง ๆ ทีนี้ขอกลับมาที่หลักการทำงานพื้นฐานอีกนิดนะคะ เรื่องแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราใช้ในมอเตอร์เนี่ย มันต่างจากแม่เหล็กถาวรที่เราอาจจะเคยเล่นตอนเด็กๆยังไงนะคะ
ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องการควบคุมครับ แม่เหล็กถาวรเนี่ยมันก็มีอำนาจแม่เหล็กของมันอยู่ตลอดเวลา เราไปสั่งให้มันหยุดเป็นแม่เหล็กได้ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเราสร้างมันขึ้นมาได้ เมื่อเราต้องการ โดยการปล่อยกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวด พอเราหยุดจ่ายไฟอำนาจแม่เหล็กมันก็หายไป คุณสมบัตินี้แหละครับที่ทำให้เราสามารถควบคุมการทำงานของมอเตอร์ได้ สั่งให้มันหมุน สั่งให้มันหยุดได้
อ๋อ ควบคุมได้นี่เอง แล้วเรื่องทิศทางล่ะคะ ทิศทางการหมุนเนี่ย มันมีกฎอะไรมาอธิบายไหมคะ เหมือนเคยได้ยินชื่อกฎของเฟลมิงอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ กฎของ Fleming Fleming's Rules เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจทิศทางที่เกี่ยวข้องกัน สาม อย่าง คือ ทิศทางของกระแสไฟฟ้า ทิศทางของสนามแม่เหล็ก แล้วก็ทิศทางของแรงหรือการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้น ซึ่งมันจะมีอยู่ สอง กฎ คือกฎมือขวากับกฎมือซ้าย
ต่างกันยังไงคะ มือขวากับมือซ้าย
จำง่ายๆ แบบนี้ก็ได้ครับ กฎมือขวาเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้อธิบายหลักการของฝั่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือ generator คือใช้หาทิศทางของกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราออกแรงหมุนตัวนำในสนามแม่เหล็ก ส่วนกฎมือซ้าย อันนี้แหละครับที่เกี่ยวกับมอเตอร์โดยตรงเลย คือใช้หาทิศทางของแรง หรือการเคลื่อนที่ที่จะเกิดขึ้นกับเส้นลวดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่แล้ว และวางอยู่ในสนามแม่เหล็ก พูดง่ายๆก็คือกฎมือซ้ายเนี่ยช่วยบอกเราว่ามอเตอร์จะหมุนไปทางไหนนั่นเองครับ
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะ ขวาหากระแส generate ซ้ายหาแรงมอเตอร์ โอเคค่ะ ทีนี้สำหรับมอเตอร์ สาม เฟสที่ใช้ในโรงงานเยอะๆนะคะ การทำงานของมันซับซ้อนกว่าแบบ หนึ่ง เฟสมากไหมคะ
หลักการพื้นฐานจริงๆ ก็คล้ายๆกันครับ คือใช้แรงจากแม่เหล็กไฟฟ้าผลักให้หมุน แต่ว่ามอเตอร์ สาม เฟสเนี่ย มันมีจุดเด่นที่แบบสุดยอดมากครับ คือขดลวดที่สเตเตอร์ของมันจะมีอยู่ สาม ชุด วางทำมุมกัน ร้อยยี่สิบ องศาไฟฟ้า ทีนี้พอเราจ่ายไฟ สาม เฟสเข้าไป ซึ่งลักษณะของไฟ สาม เฟสเนี่ย แต่ละเฟสมันก็จะมีจังหวะของคลื่นไฟฟ้าที่ต่างกัน ร้อยยี่สิบ องศาอยู่แล้ว พอไฟ สาม เฟสเข้าไปเจอขดลวด สาม ชุดที่วางต่างกัน ร้อยยี่สิบ องศา ผลลัพธ์ที่ได้คือ มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าสนามแม่เหล็กหมุน rotating magnetic field ขึ้นมาภายในสเตเตอร์ครับ
สนามแม่เหล็กหมุน หมายถึงว่าเออ เหมือนมีขั้วเหนือขั้วใต้วิ่งวนรอบๆสเตเตอร์ไปเรื่อยๆเหรอคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย ลองนึกภาพเหมือนมีแท่งแม่เหล็กอันนึงกำลังหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ข้างในสเตเตอร์ด้วยความเร็วคงที่ค่าหนึ่งเลย ซึ่งความเร็วในการหมุนของสนามแม่เหล็กอันนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่าความเร็วซิงโครนัส synchronous speed เดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดกันต่อ ทีนี้พอมีสนามแม่เหล็กหมุนที่สเตเตอร์ใช่ไหมครับ มันก็จะเคลื่อนที่ผ่านตัวนำบนโรเตอร์ ซึ่งในมอเตอร์แบบเหนี่ยวนำยอดนิยมอย่างแบบกรงกระรอกเนี่ย ตัวนำก็คือแท่งโลหะในโรเตอร์นั่นเอง พอสนามแม่เหล็กเคลื่อนที่ผ่านตัวนำ มันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลขึ้นในโรเตอร์ตามกฎมือขวาที่เราคุยกันเมื่อกี้ พอโรเตอร์มีกระแสไหล มันก็สร้างสนามแม่เหล็กของตัวเองขึ้นมาอีกที คราวนี้ก็มีสนามแม่เหล็ก สอง อันแล้ว คือของสเตเตอร์ที่หมุนอยู่ กับของโรเตอร์ที่เพิ่งเกิดตามมา สอง อันนี้มันก็จะเกิดแรงผลักและแรงดูดกัน เกิดเป็นแรงบิด torque ขึ้นมาทำให้ตัวโรเตอร์เนี่ยมันหมุนตามทิศทางของสนามแม่เหล็กหมุนของสเตเตอร์ไปนั่นเองครับ เป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆ
โหฟังดูเหมือนเอ่อมายากลนิด ๆ เลยนะคะ การสร้างสนามแม่เหล็กที่หมุนได้ด้วยไฟฟ้า สาม เฟส แล้วเมื่อกี้มีพูดถึงคำว่าความเร็วซิงโครนัส มันคืออะไรนะคะ ขออีกทีได้ไหมคะ
ครับ ความเร็วซิงโครนัส หรือเขียนย่อๆว่า เอ็น เอส เอ็น เอส เนี่ย มันก็คือความเร็วในการหมุนของเจ้าสนามแม่เหล็กในสเตเตอร์ที่เราเพิ่งพูดถึงนี่แหละครับ เป็นความเร็วตามทฤษฎีเลย ซึ่งค่าความเร็วนี้จะเร็วหรือช้าแค่ไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัยหลักๆ ครับ หนึ่ง คือความถี่ frequency หรือ F ของไฟฟ้าที่เราจ่ายให้มอเตอร์ อย่างในประเทศไทยเราใช้ไฟความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ เฮิรตซ์ หรือ ห้าสิบ รอบต่อวินาที กับปัจจัยที่ สอง คือจำนวนขั้วแม่เหล็ก poles หรือ P ที่ขดลวดสเตเตอร์มันถูกออกแบบและพันเอาไว้ครับ ยิ่งจำนวนขั้วแม่เหล็กน้อย สนามแม่เหล็กก็จะหมุนเร็ว ถ้าจำนวนขั้วเยอะ สนามก็จะหมุนช้าลง มันมีสูตรง่ายๆในการคำนวณเลยครับ คือ เอ็น เอส เท่ากับ ร้อยยี่สิบคูณ F หารด้วย P หน่วยที่ได้จะเป็นรอบต่อนาที หรือ R P M revolutions per minute ครับ
อ๋อ คำนวณได้ด้วยจากความถี่กับจำนวนขั้ว แต่เออเหมือนเคยได้ยินมาหรืออ่านเจอว่าจริง ๆ แล้วตัวโรเตอร์หรือตัวมอเตอร์เองเนี่ย มันจะหมุนช้ากว่าความเร็วซิงโครนัสนี้เสมอเลย จริงไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นเป็นจุดที่น่าสนใจและสำคัญมาก ๆ เลย โดยเฉพาะในมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับชนิดที่ใช้กันเยอะที่สุด ก็คือมอเตอร์เหนี่ยวนำ induction motor เนี่ย ความเร็วจริง ๆ ที่เพลาหรือโรเตอร์มันหมุน เราอาจจะเรียกว่า N R N R เนี่ยจะช้ากว่าความเร็วซิงโครนัส N S อยู่เล็กน้อยเสมอครับ เราเรียกความแตกต่างของความเร็วตรงนี้แหละครับว่า slip หรือความเร็ว slip slip speed ก็คือค่า N S ลบด้วย N R นั่นเอง บางทีเขาก็นิยมบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ slip เปอร์เซ็นต์ S ครับ
ทำไมล่ะคะ ทำไมมันต้องหมุนช้ากว่าด้วย ทำไมไม่หมุนให้ทันกันไปเลยจะได้เร็ว
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ ครับ เพราะว่าเจ้าสลิปนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการทำงานของมอเตอร์เหนี่ยวนำเลย ลองนึกตามนะครับ ถ้าสมมุติว่าโรเตอร์มันเกิดหมุนได้เร็วเท่ากับสนามแม่เหล็กของสเตเตอร์พอดีเป๊ะเลย คือสลิปเท่ากับศูนย์ไม่มีส่วนต่างของความเร็ว มันก็จะเหมือนกับว่าโรเตอร์กับสนามแม่เหล็กเนี่ยมันหมุนไปด้วยกันเป๊ะๆไม่มีการที่สนามแม่เหล็กของสเตเตอร์วิ่งผ่านหรือตัดตัวนำบนโรเตอร์อีกต่อไปถูกไหมครับ
อืม ค่ะ เหมือนไปด้วยกัน
พอไม่มีการตัดกันของสนามแม่เหล็กกับตัวนำก็ไม่เกิดการเหนี่ยวนำตามหลักการที่เราคุยกัน พอไม่มีการเหนี่ยวนำก็ไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลในโรเตอร์ พอไม่มีกระแสในโรเตอร์ ก็ไม่มีสนามแม่เหล็กที่โรเตอร์สร้างขึ้น และสุดท้ายก็ไม่มีแรงบิดเกิดขึ้น มอเตอร์ก็จะไม่มีแรงที่จะหมุนต่อไปได้ครับ เพราะฉะนั้นมอเตอร์เหนี่ยวนำเนี่ยมันจำเป็นต้องหมุนช้ากว่าสนามแม่เหล็กของสเตเตอร์เล็กน้อยเสมอ หรือพูดอีกอย่างคือ ต้องมีสลิปเกิดขึ้น เพื่อให้ยังคงมีการเคลื่อนที่สัมพัทธ์กัน ระหว่างสนามแม่เหล็กกับตัวนำบนโรเตอร์อยู่ตลอดเวลา มันถึงจะเกิดการเหนี่ยวนำเกิดกระแส เกิดสนามแม่เหล็กที่โรเตอร์ และเกิดแรงบิดขับเคลื่อนตัวเองให้หมุนต่อไปได้ครับ เหมือนเราพยายามจะวิ่งไล่จับอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเราวิ่งเร็วเท่ากับของที่เราจะจับเป๊ะๆเลย เราก็ไม่มีทางคว้ามันได้ใช่ไหมครับ อาจจะต้องช้ากว่านิดหน่อย ถึงจะเกิดการกระทำบางอย่างขึ้นมาได้ อันนี้ก็เอ่อเปรียบเทียบประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สลิปนี่ไม่ใช่ข้อเสีย แต่เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้เกิดแรงบิดนี่เอง เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วถ้าเราอยากจะปรับความเร็วหรือว่าอยากจะกลับทางหมุนของมอเตอร์สามเฟสล่ะคะทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ การปรับความเร็วรอบของมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสเนี่ย ถ้าเราดูจากสูตรความเร็วซิงโครนัสเมื่อกี้ N S เท่ากับ ร้อยยี่สิบ F P ก็จะเห็นว่าเราปรับได้ สอง ทางหลักๆ เลย คือ หนึ่ง เปลี่ยนจำนวนขั้วแม่เหล็ก P ซึ่งอันเนี้ยอาจจะยุ่งยากหน่อยครับ ต้องเป็นมอเตอร์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษให้เปลี่ยนจำนวนขั้วได้ หรือต้องเปลี่ยนมอเตอร์ไปเลย กับอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งนิยมมากๆ มากๆ ในปัจจุบันเลย ก็คือการเปลี่ยนความถี่ F ของไฟฟ้าที่จ่ายให้กับมอเตอร์ครับ โดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กำลังเข้ามาช่วย ที่เราเรียกว่าอินเวอร์เตอร์หรือบางทีก็เรียก V F D Variable Frequency Drive อุปกรณ์พวกเนี้ยมันจะแปลงไฟความถี่คงที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ให้เป็นไฟที่มีความถี่ปรับค่าได้ตามต้องการ พอเราปรับความถี่ได้ ความเร็วซิงโครนัสก็เปลี่ยน ความเร็วมอเตอร์ก็เปลี่ยนตามไปด้วยทำให้เราปรับความเร็วมอเตอร์ได้อย่างละเอียดเลยครับ
อ๋อ ใช้อินเวอร์เตอร์นี่เอง ที่เห็นใช้กับแอร์รุ่นใหม่ ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ หลักการเดียวกันเลย ที่ทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์มันปรับรอบได้ประหยัดไฟขึ้น
แล้วถ้าจะกลับทางหมุนล่ะคะ
กลับทางหมุนนี่ง่ายมากครับสำหรับมอเตอร์ สาม เฟสเนี่ยแค่เราสลับสายไฟ สอง เส้นไหนก็ได้ จากทั้งหมด สาม เส้นที่ต่อเข้ากับตัวมอเตอร์ เช่น สลับสาย แอลหนึ่ง กับ แอลสอง หรือ แอลสอง กับ แอลสาม หรือ แอลหนึ่ง กับ แอลสาม คู่ไหนก็ได้ครับ แค่สลับคู่เดียวพอ พอสลับสายปุ๊บลำดับเฟสของไฟที่จ่ายเข้าไป มันจะเปลี่ยน ทิศทางของสนามแม่เหล็กหมุนในสเตเตอร์ มันก็จะหมุนกลับทิศทันทีเลยครับ พอสนามแม่เหล็กหมุนกลับทาง โรเตอร์มันก็จะหมุนกลับทางตามไปด้วย ง่ายๆ แค่นั้นเลยครับ
ง่ายจริง ๆ ด้วย แค่สลับสาย สอง เส้นเอง ทีนี้เราพอเห็นภาพรวมการทำงานการควบคุมเบื้องต้นแล้ว มาดูกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่ามอเตอร์ A C แต่ละแบบที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อ หรือที่ใช้งานกันจริง ๆ เนี่ย มันมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันยังไงทำไมเขาถึงเลือกใช้ต่างกันคะ เริ่มจากเอ่อพระเอกในโรงงานก่อนเลย Induction Motor สาม เฟสแบบกรงกระรอกที่พูดถึงบ่อยๆ
ครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นที่นิยมสุดๆ เลยครับ ในภาคอุตสาหกรรมเลยครับ เพราะว่าโครงสร้างมันเรียบง่ายมาก โดยเฉพาะส่วนโรเตอร์ที่เป็นเหมือนกรงกระรอกทำจากแท่งโลหะเนี่ย มันไม่มีขดลวด ไม่มีแปรงถ่านที่ต้องคอยดูแลรักษาเลยทำให้มันมีความทนทานสูงมากๆครับ ใช้งานได้นานบำรุงรักษาน้อย ราคาโดยรวมก็ไม่แพงด้วย แล้วประสิทธิภาพก็ถือว่าค่อนข้างสูง ข้อเสียเดิมๆของมันคือเรื่องการปรับความเร็วที่อาจจะทำได้ยาก แต่เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกครับ เรามีอินเวอร์เตอร์มาช่วยแล้ว ก็เลยยิ่งทำให้มันเป็นที่นิยมมากขึ้นไปอีก เรียกว่าเป็นม้างานหลักในโรงงานส่วนใหญ่เลยครับ
อืม ทนทาน ดูแลง่าย ราคาดี แล้วมอเตอร์ตัวเล็กๆล่ะคะ ที่อยู่ในของเล่นเด็ก พัดลมตั้งโต๊ะตัวเล็กๆ หรือในเครื่องเป่าผม อันนั้นน่าจะเป็นคนละแบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกนั้นส่วนใหญ่มักจะเป็นมอเตอร์อีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า shaded pole motor ครับ จุดเด่นของมอเตอร์แบบนี้คือ โครงสร้างมันง่ายมากๆ มาก ๆ เลยครับทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำมาก ราคาถูกสุดๆ แต่ก็ต้องแลกมากับประสิทธิภาพที่ค่อนข้างต่ำครับ แล้วก็แรงบิดตอนเริ่มหมุนก็น้อยด้วย มันเลยเหมาะกับงานเบาๆ ที่ไม่ได้ต้องการกำลังมาก หรือไม่ได้เน้นเรื่องประสิทธิภาพสูง แค่ขอให้มันหมุนได้ก็พอ อย่างในของเล่นหรือพัดลมระบายความร้อนตัวเล็กๆ ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อ๋อ เน้นถูกเป็นหลัก แล้วถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการกำลังมากขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นแอร์ ปั๊มน้ำ ตู้เย็น พวกนี้ล่ะคะ อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งเฟสเหมือนกันแต่คงไม่ใช่ shaded pole
ถูกต้องครับ ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็น capacitor motor ครับ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์หนึ่งเฟสเหมือนกัน แต่เขาพัฒนาขึ้นมาให้มีประสิทธิภาพและแรงบิดดีกว่าแบบ shaded pole โดยการเพิ่มตัวเก็บประจุ หรือที่เราเรียกติดปากว่า capacitor เข้าไปในวงจรของขดสตาร์ท หรือบางแบบก็อาจจะใช้ capacitor ช่วยทั้งตอนสตาร์ทและตอนทำงานเลย เรียกว่า capacitor start capacitor run การมี capacitor มาช่วยเนี่ย มันทำให้เกิดการเลื่อนเฟสของกระแสในขดสตาร์ทกับขดรันได้ดีขึ้น ทำให้สร้างสนามแม่เหล็กหมุน ถึงจะไม่สมบูรณ์เท่า สาม เฟส และมีแรงบิดเริ่มต้นที่ดีพอที่จะไปขับคอมเพรสเซอร์แอร์หรือหมุนปั๊มน้ำได้นะครับ เลยนิยมใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการกำลังประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ มีตัว C กลมๆ หรือเหลี่ยมๆ ติดอยู่ข้างๆ ใช่ไหมคะ นั่นแหละ capacitor
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนั้นแหละครับสำคัญเลย
มีอีกตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อแปลกๆหน่อย Universal Motor เห็นข้อมูลบอกว่าใช้ได้ทั้งไฟบ้าน เอ ซี และไฟแบตเตอรี่ ดี ซี เลยเหรอคะ อเนกประสงค์จัง
ใช่ครับ อันนี้เป็นความพิเศษของ Universal Motor เลย คือมันถูกออกแบบโครงสร้างมาให้ทำงานได้กับทั้งไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี และไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี โดยที่ให้คุณสมบัติการทำงานโดยเฉพาะความเร็วรอบ ไม่แตกต่างกันมากนัก จุดเด่นมาก ๆ ของมันคือ สามารถให้ความเร็วรอบที่สูงมาก ๆ ได้ครับ เป็นหมื่น ๆ รอบต่อนาทีเลย แล้วก็ให้แรงบิดที่ดีด้วย ในขณะที่ขนาดตัวมอเตอร์ค่อนข้างเล็ก แต่ข้อเสียก็คือมันจะมีเสียงดังครับเวลาทำงานเพราะความเร็วสูง แล้วก็มีส่วนที่สึกหรอคือแปรงถ่าน ที่ต้องคอยสัมผัสกับส่วน commutator บนโรเตอร์ ซึ่งต้องมีการบำรุงรักษาหรือเปลี่ยนเมื่อสึกหรอไป เราจะเจอมอเตอร์ชนิดนี้เยอะในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการกำลังสูงและความเร็วรอบจัดๆ เช่น เครื่องดูดฝุ่น สว่านไฟฟ้า หรือเครื่องปั่นอาหารรอบสูงๆนะครับ
โห ฟังดูแล้วการเลือกใช้มอเตอร์แต่ละชนิดนี่ เหมือนเป็นการหาจุดที่ลงตัวที่สุดเลยนะคะ ระหว่างคุณสมบัติที่เราต้องการ เช่น แรงบิด ความเร็ว การควบคุม กับเรื่องของราคา ความทนทาน แล้วก็ประสิทธิภาพการใช้พลังงานด้วย
อยู่แพร่หลายในการบอกกำลังของมอเตอร์ โดย หนึ่ง แรงม้าหรือ หนึ่ง เอช พี horsepower เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบหก วัตต์ครับ ดังนั้นถ้าเราเห็นมอเตอร์บอกว่ามีขนาด สอง เอช พี ก็คือมีกำลังประมาณ พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง วัตต์ หรือเกือบเกือบหนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์นั่นเอง ซึ่งการรู้ค่ากำลังเป็น HP หรือวัตต์เนี่ย ก็ช่วยเราประเมินขนาดการกินไฟ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสมกับมอเตอร์ตัวนั้นได้ครับ อย่างตัวอย่างที่เราคำนวณเรื่องสลิปกันไปก่อนหน้านี้ ถ้าเรามีมอเตอร์ สาม เฟส ใช้ไฟ ห้าสิบ เฮิรตซ์ มี หก ขั้ว P เท่ากับ หก ความเร็วซิงโครนัสตามทฤษฎีก็จะเท่ากับ ร้อยยี่สิบ คูณ ห้าสิบ หาร หก เท่ากับ พัน RPM ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราเอามิเตอร์ไปวัดความเร็วจริง ๆ ตอนมันทำงาน อาจจะวัดได้ เก้าร้อยห้าสิบ RPM ส่วนต่าง ห้าสิบ RPM พัน ลบ เก้าร้อยห้าสิบ นี่แหละครับ คือความเร็วสลิป ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าสิบ หาร พัน คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์สลิป ซึ่งค่าสลิปที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย มันก็จะบอกเราได้คร่าวๆด้วยครับว่ามอเตอร์กำลังรับภาระโหลดมากน้อยแค่ไหน ถ้าโหลดหนักสลิปก็จะเยอะขึ้น ความเร็วจริงตก ถ้าโหลดเบาสลิปก็จะน้อยลง ความเร็วจริงเข้าใกล้ความเร็วซิงโครนัสมากขึ้นครับ
อ๋อ ค่าสลิปบอกภาระได้ด้วย ดีจังค่ะ คำถามสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับมอเตอร์ สาม เฟสที่บอกว่าใช้ในโรงงานเยอะๆเนี่ยค่ะ การต่อสายไฟเข้าใช้งานเห็นว่ามีต่อแบบ Star กับแบบ Delta ด้วย มันคืออะไรแล้วต้องเลือกต่อยังไงคะ
ครับ การต่อแบบ Star หรือบางทีก็เขียนเป็นรูปตัว Y กับการต่อแบบ Delta หรือรูปสามเหลี่ยม Delta เนี่ย มันเป็นวิธีการต่อปลายสายของขดลวดสเตเตอร์ทั้ง สาม ชุดเข้าด้วยกัน ก่อนที่เราจะเอาสายไฟ สาม เฟส จากแหล่งจ่ายไฟ แอลหนึ่ง แอลสอง แอลสาม มาต่อเข้าที่จุดต่อนั้นๆครับ การจะเลือกต่อแบบไหนนั้นหลักๆ เลยคือเราต้องดูที่ป้ายชื่อหรือ nameplate ที่ติดอยู่บนตัวมอเตอร์ครับ ผู้ผลิตเขาจะระบุข้อมูลสำคัญสำคัญไว้บนนั้นเยอะเลย รวมถึงเรื่องแรงดันไฟฟ้าที่มอเตอร์ตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้งานได้ แล้วก็วิธีการต่อสายสำหรับแรงดันนั้นๆ ด้วยครับ
อ๋อ คือต้องดูตามที่ผู้ผลิตเขาบอกมาเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำคัญมาก ๆ เลยเพราะว่าถ้าเราต่อผิดแบบสำหรับแรงดันไฟฟ้าที่เราใช้งานอยู่เนี่ย อาจจะทำให้มอเตอร์ได้รับแรงดันไฟฟ้าที่ขดลวดสูงหรือต่ำเกินไปทำให้มันทำงานผิดปกติ ร้อนจัดหรือเสียหายไปเลยก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น มอเตอร์ตัวหนึ่งอาจจะระบุบนป้ายชื่อว่า สองร้อยยี่สิบ Delta สามร้อยแปดสิบ YV อันนี้หมายความว่า ถ้าเราจะใช้กับระบบไฟ สาม เฟสที่มีแรงดันระหว่างสายเป็น สามร้อยแปดสิบ โวลต์เนี่ย เราต้องต่อขดลวดแบบ Star Y แต่ถ้าเราจะใช้กับระบบไฟ สาม เฟสที่มีแรงดันระหว่างสายเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งอาจจะมีใช้ในบางที่หรือบางประเทศเนี่ย เราจะต้องต่อขดลวดแบบเดลต้าครับ การต่อแบบเดลต้าเนี่ยมันจะทำให้แรงดันที่ตกคร่อมขดลวดแต่ละเฟส Phase Voltage มีค่าเท่ากับแรงดันระหว่างสาย Line Voltage เลย ซึ่งจำเป็นสำหรับกรณีที่ใช้กับแรงดันที่ต่ำกว่านั่นเองครับ ดังนั้นสรุปคือ ต้องดูป้ายชื่อมอเตอร์หรือคู่มือที่มากับมอเตอร์เสมอครับ ว่าเขาให้ต่อแบบไหนสำหรับแรงดันไฟที่เรามีครับ
ต้องดูป้ายชื่อเป็นสำคัญ วันนี้เราเจาะลึกเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ หรือ AC Motor กันไปเยอะมากๆเลยนะคะ ได้เห็นภาพตั้งแต่หลักการพื้นฐานเลย ว่ามันเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นการหมุนได้ยังไง ผ่านปฏิสัมพันธ์ของแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็ส่วนประกอบสำคัญสำคัญอย่างสเตเตอร์ที่เป็นตัวสร้างสนามแม่เหล็ก โรเตอร์ที่เป็นตัวรับแรงหมุน แล้วก็มีเทคนิคการออกแบบอย่างการใช้แผ่นลามิเนตเพื่อลดการสูญเสียด้วย
ใช่ครับ รวมถึงได้รู้จักประเภทต่างๆ ทั้งแบบ หนึ่ง เฟสที่เราคุ้นเคยในบ้าน แบบ สาม เฟสที่เป็นกำลังหลักในโรงงาน หรือแบบพิเศษอย่าง wall rotor ที่ต่อความต้านทานเพิ่มได้ แล้วก็หัวใจสำคัญของมอเตอร์ สาม เฟสอย่างเรื่อง สนามแม่เหล็กหมุน แล้วก็ความจำเป็นของสลิปที่ทำให้มอเตอร์เหนี่ยวนำมันทำงานได้นะครับ
ใช่ใช่ เรื่องสลิปนี่กระจ่างเลยค่ะ แล้วก็ได้เห็นภาพการนำไปใช้งานจริงที่หลากหลายมาก ว่าทำไมมอเตอร์แต่ละแบบถึงเหมาะกับงานที่ต่างกันไป ตั้งแต่ของเล่นเล็ก ๆ อย่างเฉดโพไปจนถึงเครื่องจักรใหญ่ ๆ ที่ใช้ Induction สาม เฟส หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการรอบจัดๆ อย่าง Universal Motor พร้อมทั้งวิธีการควบคุมเบื้องต้น อย่างการปรับความเร็วด้วยการเปลี่ยนความถี่หรือการกลับทางหมุนง่าย ๆ ด้วยการสลับสายไฟ
ซึ่งผมว่าความเข้าใจพื้นฐานเหล่านี้มีประโยชน์มาก ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่สำหรับวิศวกรหรือช่างเทคนิคเท่านั้น แต่กับผู้ใช้งานทั่วไป หรือคนที่ต้องเลือกซื้อใช้งานหรือดูแลรักษาอุปกรณ์ต่าง ๆ ที่มีมอเตอร์เป็นส่วนประกอบเนี่ย การรู้หลักการพื้นฐานเหล่านี้ ก็จะช่วยให้เราเข้าใจ เลือกใช้ และดูแลมันได้ดีขึ้น หรือแม้แต่การทำความเข้าใจข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีพลังงานใหม่ ๆ ในอนาคตด้วยครับ
นั่นสิคะ พูดถึงอนาคตแล้วก็น่าคิดต่อนะคะ ในยุคที่โลกเราให้ความสำคัญกับเรื่องประสิทธิภาพ การใช้พลังงาน การลดโลกร้อนกันมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย คิดว่าเทคโนโลยีมอเตอร์ AC ที่ดูเหมือนจะมีอายุมานานเป็นร้อยปีแล้วเนี่ย มันจะมีหน้าตาหรือมีวิวัฒนาการเปลี่ยนไปอย่างไรได้อีกบ้างคะ เพื่อที่จะตอบโจทย์ความท้าทายของโลกยุคใหม่เหล่านี้ เอ่ออาจจะเป็นมอเตอร์ที่ใช้วัสดุใหม่ๆ ที่มันเบาลง หรือมีค่าการสูญเสียทางไฟฟ้าทางแม่เหล็กน้อยลงไปอีก หรือว่าจะเป็นระบบควบคุมที่มันฉลาดขึ้นมากๆ สามารถปรับการทำงานให้เหมาะสมกับภาระที่เปลี่ยนไปได้แบบเรียลไทม์เพื่อให้ประหยัดพลังงานได้สูงสุดตลอดเวลา หรืออาจจะมีดีไซน์โครงสร้างใหม่ๆ ที่เรายังนึกไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ ก็น่าติดตามกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ